สิมาลองเปรียบเทียบ ความแจ้งของดอกไฟสองดอกนี่ สองดอกนี่เป็นคนละรุ่นกัน รุ่นนี้เป็นสปอตไลท์ สปอตไลท์ ความยาวนี่ประมาณอยู่ยี่สิบเก้าเซน สูงนี่ จักเซนนี่ อ่ายี่สิบหกเซน ยี่สิบหกเซนปลาย ทางหน้ามันนี่ หนาอยู่แปดเซน ตัวนี้ แล้วมาลองเบิ่งกัน ความแจ้งของมันมันสิแจ้งส่ำใด โดยใช้เครื่องแทกตัวนี้ นี่ นี่เครื่องแทกความแจ้งมัน ตอนนี้เราบ่เกี่ยวเรื่องวัด วัดมันหันมันเขียนเอาซื่อๆบางเทื่อเขียนฮอดพันวัตต์ก็บ่หุ่งซ้ำบักซาววัตต์นี่ก็มี เนาะซั่นเรามาแทกลองเบิ่งเพื่อสิรู้นำกันนี่ อันนี้มันดอกโซลาร์เซลล์เด้อดอกนี่ ดอกไฟโซลาร์เซลล์บ่แม่นดอกแนวอื่นเด้บ่แม่นดอกไฟเรือน ไฟโซลาร์เซลล์ นี่ เบิ่งมันหุ่งส่ำใด หุ่งแฮง นี่เอามาแทกเบิ่งบัดนี้ค่าความสว่างของมันหรือว่าค่าความแจ้งของมัน นี่มีส่ำใด มอดได้ โอ้ย นี่ แล้วเราก็สิรู้อีกว่ามันกินไฟ กินน้อยกินหลายส่ำใด อย่างบ่มีจับ มีขาตั้งอันนี้ฮะ นี่ อยู่ในระยะสำคัญนี่เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งจากตัวนี้ จากดอกไฟนี่หา หาเครื่องแทกนะ เอามาเบิ้งนี่เลขมัน สิขึ้นส่ำใดนี่ ซูมเข้ามาเบิ้ง นี่ สามพัน เท่าไหร่ฮะ สามพันสามร้อยสิบสอง บ่ธรรมดาได้ความแจ้งฮอด สามพัน เนาะ บ่ธรรมดาแล้วนี่ สปอตไลท์ตัวนี้ สามพันสามร้อยสิบสอง แล้วก็ในเฮาเบิ่งว่ามันมันกินกระแสไฟส่ำใด นี่กระแสที่มันกินนี่ มีแต่ สองจุดสอง แอมป์ สองจุดสอง แอมป์ เนาะกินไฟน้อยที่สุด เทียบกับความแจ้งของมันนะ คือว่าดอกไฟตัวนี้กินไฟน้อย นี่ ดอกสปอตไลท์เนาะ สามารถเอาไปใส่เห็ดไฟเยื้องทางก็ได้ ส่องหนองสระก็ได้ ส่องบ่อนจอดรถบ่อนจอดรางหยังได้หมดนี่ นี่ บัดนี้เรามาถอดออกเปลี่ยนเอาตัวนี้มาใส่ เปลี่ยนเอาดอกไฟเยื้องทางมาลองเบิ่ง เอาตัวนี้ไปลองเบิ่งบัดนี้ ดอกไฟเยื้องทางเฉพาะมัน มันสิหุ่งส่ำใดแต่ว่าตัวนี้หุ่งแห้งเหลื่อมแห้งเลยเหลื่อม ตัวนี้ มันก็เริ่มแทกขนาดของมันก่อนใส่แล้วไม้แมทเอา ดอกโซลาร์เซลล์คือกัน ดอกตัวนี้ยาวอยู่ บ่ใหญ่น้อยๆพอดีเป็นตะแพง สามสิบสี่เซนฮอดก้านมัน ความกว้างของมันบัดนี้ กว้างอยู่ กว้างสุดสิบห้าเซน หนาๆอันนั้นความหนามันหกเซน เนาะ แล้วเรามาแทกเบิ่งบัดนี้ แทกเบิ่งว่ามันสิแจ้ง ค่าความแจ้งมันสิขึ้นส่ำใด หรือกินไฟน้อยหลายส่ำใด นี่เราเลือกซื้อดอกไฟเราต้องเลือกแบบนี้ เราแทกเบิ่งในระยะ ในระยะนะส่ำกัน นี่ ในระยะห่างส่ำกัน ຄ່າຄວາມແຈ້ງມັນຊິຂຶ້ນຢູ່ ເບິ່ງຕົວໃດ ຊູມເຂົ້າມາເບິ່ງ ປຶບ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  ນີ້ พันเจ็ดร้อยเนาะ พันเจ็ดร้อย หรือว่าลื่นกันอยู่เป็นครึ่งหนึ่ง พันเจ็ดร้อยเนาะ ในในพันเจ็ดร้อยนี่ มันกินกระแสอยู่ตัวใดนี่ นี่ โอ้ย อันนี้ก็บ่ปิดใจแท้ๆ นี่กินกระแสอยู่ สามแอมป์ ถือว่าตัวนี้เปลืองไฟกว่าเนาะ เปลืองไฟกว่า แต่มันสิหุ่งกระจาย มันหุ่งกระจายตัวนี้ เนาะ หุ่งกระจาย หุ่งเป็นวงกว้างกว่าเด็ด นี่ วงกว้าง หุ่งเป็นวงกว้าง เอ่อมีหมอกมีหยังหมอนี่ใส่ได้ดีกว่า เนาะ ใส่ได้ดีกว่า ตัวนั้นแหละตัวแท้ก่อนน่ะมัน มันหุงแบบซอง คือซองปลายซองหยังซองน้องสาน้องหยังสิ เนาะ เลือก เลือกต้องเลือกแบบนี้ เลือกซื้อดอกไฟ เนาะบ่แม่นเฮาสิเห็นแก่ตัวเลขวัดมัน ตัวเลขวัดมันก็เจ้าเขียนเอาซื่อๆบ่แจ้งก็มีเปลืองไฟก็มีเนาะ ผู้ใดสนใจอยากซื้อแล้ว ลองเบิ่ง มีแนวใดบ่คักบ่แน่น อ่าแชตมาถามเด้อ อืมสามารถคอมเมนต์ได้อยู่ใน อยู่ในกล่องคลิปเฮานี่